ไปเรียกพ่อมาลงนี่ก็ไม่มาเรียกแล้ว อุ้ย
สอนดาวน์โหลด คิงรูท นะครับ
เชียร์ไม่ได้
ตามตามผมเลย อย่างแรก ก็ไปที
โอ้จะทำยังไงให้แกอ้วนเหมือนเดิมเนี่ย
่ เน็ตนะครับ เข้าไปที่เน็ต
ไม่ได้แล้ว
เนี้ย
ขอโทษด้วยเสียงรบกวนมันเยอะ
น้ำหนักจากหกสิบเจ็ดสิบเหลือห้าสิบฝ่าโอ้โห
กับจีนะครับ เครื่องผมค้างนิดหน่อย
แต่โดนนี่น้ำหนักห้าสิบฝ่านี่หกสิบฝ่าแล้วว่ะลุงโคตรเท่น่ะ
แค่นี้พอแล้ว
ยังพอกินค่ะ
เป๊ะตัดขาแล้ว เป๊ะมันหนัก
อย่าดูไหม
ดู
เป๊ะตัดขา
บัวขาวไม่มีมันไม่มี
ตัวขาว
พิมพ์ว่า
มันไม่ค่อยมีคนกล้าท้า
พิมพ์ไปว่าดาวน์โหลด คิงรูท นะครับ
โอ้โห
ยกเดียว
อย่างเดียว
เครื่องผมค้างนะครับ
ยกเดียวดับนะ
เครื่องไม่ค้างก็พิมพ์ก่อนผมเลยพิมพ์ว่าดาวน์โหลดคิงรูท
ขึ้นเวทีขึ้นมาดับแล้วอะ ยกแรกเริ่ม
ไอ้ ไอ้นั้นมายังเก่งเลยโดนบัวขาวไปโอ้โคตรขำเลย
ไอ้ใส่โซ่โซ่ใหญ่ๆ
หลับสบายเลย
ปังเดียวอ่ะ
หลับสบาย ไอ้เหี้ยนั่นห้อยโซ่มาเลยยังโหดหน้าเดินมา
เออ หมด ใช่ไหม
หมัดแม่งหนักจริงไง
ไม่โซ่มันเริ่มเลย เอาโซ่
โซ่มันเริ่มเลยไม่รู้โซ่ปลอมเลย
เนี่ยครับดาวน์โหลดคิงรูท
อันนี้มันออกประกาศขาวเลยลบปกขาว
เอาไปครับดาวน์โหลดคิงรูท เข้าไปที่ดาวน์โหลดคิงรูทนะครับ แล้วก็คุณก็โหลดโฟร์แชร์มาครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดคิงรูทมาด้วย พิมพ์ไว้ว่า พิมพ์ในโฟร์แชร์ว่าดาวน์โหลดคิงรูทนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดอันแรกครับ กดกูบันทึกหน้าจออยู่
อ๋อ
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
กดอันแรกนะครับ
น็อกแล้วลุง
กดอันแรกนะครับ แล้วมันก็จะมี
อ้าวเหี้ยแล้ว
น็อก
โดนแล้วเหรอ
เดียวเอง
คนไทยวะน่ะ
โอเคใครเข้าแล้วก็เข้า ใครทำแล้วก็ทำนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้ว
ยกโต้เลย
สวัสดีครับ